I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปรีวิวสินค้าอีกแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับเพราะไอ้ช่วงนี้พ่อค้าอาจจะย้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือจะเห็นหน้าพ่อค้าตอนต้นคลิปทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่ามีลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยเขาบอกเขาดูคลิปพ่อค้ามาเยอะนะครับผมแต่ก็น่าจะไม่ได้ดูทุกคลิปนะครับเขาบอกยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อค้าเลยนะครับได้ยินแต่เสียงจริงๆพ่อค้าเนี่ยก็ออกคลิป เอาหน้าตัวเองเนี่ยออกคลิปเนี่ยก็หลายคลิปแล้วนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคลิปรีวิวสินค้าหรือคลิปรีวิวรถที่มาติดตั้งที่ร้านเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็น หน้าพ่อค้าสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยอ่า เขาบอกว่าจะได้เห็นหน้าค่าตาจะได้รู้นิสัยใจคอกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผมแต่จริงๆแล้ว อ่าโดยส่วนตัวพ่อค้าว่ามันไม่เกี่ยวนะครับผมมันรู้หน้าไม่รู้ใจครับผมเนาะก็แต่ไม่เป็นไรครับผมก็ถ้าลูกค้าอยากเห็นนะครับผมเราก็จะได้เห็นนะครับแต่ว่าพ่อค้าเนี่ยจะเอาหน้าตัวเองออกตลอดทั้งคลิปไม่ได้นะครับผมเพราะอย่างที่รู้ๆกันมันเป็นคลิปรีวิวสินค้านะครับผมเพราะฉะนั้นรีวิวสินค้าเราก็ต้องโฟกัสที่สินค้านะครับแต่ว่าต้นคลิปเนี่ยพ่อค้าก็จะมานั่งพูดอย่างนี้สักหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปที่รีวิวสินค้านะครับแต่ถ้าเป็นคลิปที่ อ่ารีวิวรถเนี่ยยังไงเดี๋ยวพ่อค้าดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าการที่พ่อค้าจะเอาหน้าพ่อค้าไว้ในคลิปอย่างเงี้ยตลอดนะครับแล้วก็อาจจะใส่ green screen นะครับแล้วเอาไปไว้ข้างๆแล้วก็เอาตัวสินค้ามาอยู่ในกล้องในเลนส์หลักอะไรพวกเนี้ยมันก็ ใช้เวลาการตัดต่อที่ค่อนข้างนานค่อนข้างช้านะครับผมค่อนข้างยากเนาะแล้วก็พ่อค้าเนี่ยทำ คนเดียวทุกอย่างนะครับเพราะว่ามันก็จะไม่ทันเนาะเราก็ให้ดูกันแค่แต่ช่วงต้นคลิปอย่างนี้แล้วกันนะครับก็เห็นหน้าค่าตากันไปนะครับผมสำหรับลูกค้าที่มาติดตั้งที่ร้านก็จะได้ อ่ารู้นิสัยใจคอพ่อค้านะประมาณนั้นโอเคครับผมก็ของที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นตัดหมอกนะครับผมรุ่นท็อปสุดณปัจจุบันนี้นะครับผมท็อปสุดณปัจจุบันนี้เลยนะ อ่ะก็เป็นงานจาก HEXAR จี ที เอฟ โอเคเรามาดูกันที่ตัวสินค้าดีกว่าครับผม อ่ะโอเคครับผมก็สินค้าของเราก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวเนี้ยจริงๆชื่อของเขาเนี่ยเป็น HEXAR จี ที เอฟ นะครับผมเป็นชื่อรุ่นแค่นั้นเลยนะครับแต่ทีเนี้ย จี ที เอฟ เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วรุ่นหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นรุ่นที่ อ่าเป็นตัดหมอกเป็นตัวเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวเนี้ย มันจะเป็น tri-color นะครับผมเพิ่มขึ้นมาคือ tri-color ก็คือเหมือนตัดหมอกตัวที่แล้วที่เรารีวิวเลยนะครับก็คือตัวนั้นมันจะเป็นสองนิ้วเนาะเป็น tri-color คือเปลี่ยนสีได้นะครับผมเปลี่ยนสีได้ในตัวเดียวนะครับถ้าเป็น จี ที เอฟ รุ่นธรรมดาปกติเนี่ย อ่ามันก็จะมีให้เราเลือกค่า K เนี่ยอยู่สาม สามค่า K นะครับก็คือ สามพันสองร้อย เค สี่พันแปดร้อย เค และ ห้าพันแปดร้อย เค นะครับก็คือแสงเหลืองแสง warm white แสงขาวทีเนี้ยเขาจัดยกชิปของทุกตัวเลยนะครับลงมาไว้ใน จี ที เอฟ Tri-Color นะครับแต่พ่อค้าเนี่ยเรียกมันว่า จี ที เอฟ Max นะครับผมง่ายๆสั้นๆนะครับเพราะว่า จี ที เอฟ กับ จี ที เอฟ Max แค่นั้นเองนะครับเพราะถ้าจะเรียกว่า จี ที เอฟ ตัวสามสีกับ จี ที เอฟ ตัวธรรมดาอะไรพวกนี้มันก็จะค่อนข้าง เหยียดยาวยุ่งยากนะครับผมเอาเป็น จี ที เอฟ กับ จี ที เอฟ Max ละกัน ตัวนี้พ่อค้าขอเรียกว่า จี ที เอฟ Max นะครับแต่ชื่อจริงๆของเขาคือ จี ที เอฟ นะครับแค่นั้นนะแต่ว่ามันจะเป็นรุ่นที่เปลี่ยนสีได้สามสีนะครับเวลาที่ซื้อเนี่ยอาจจะอธิบายกันงงไปหน่อยนะครับเรียกว่า จี ที เอฟ Max เลยก็แล้วกันนะครับตัวเนี้ยความสว่างเนี่ยเท่ากันกับตัว จี ที เอฟ ทุกอย่างเพราะชิปที่ยกมาทุกตัวเนี่ยก็คือชิปตัวที่อยู่บน จี ที เอฟ รุ่นธรรมดาเลยนะครับแต่เอาชิปมาไว้บน จี ที เอฟ Max นะครับทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะๆนะครับเพียงแต่ว่ามีชิปอยู่สามชุดนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถเปลี่ยนสีได้สามสีนะครับแล้วก็ ในส่วน ตัวที่แยกออกมานะครับที่ไม่เหมือนกับ จี ที เอฟ รุ่นธรรมดานะ ข้อดีกว่านะครับสำหรับ จี ที เอฟ รุ่นธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวพ่อค้าจะให้ดูตัวสินค้ากันก่อนนะครับ อ่ะ ตัวสินค้าตัวนี้นะครับสังเกตดูมันจะเหมือน จี ที เอฟ ทุกอย่างเลยนะครับเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยจะมี driver แยกออกมานะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะยัด driver เข้าไปไว้ในตัวได้นะครับเนื่องจากว่ามีชิปถึงสามชุดอยู่ในนี้แล้วนะครับผมถ้าเป็น จี ที เอฟ ตัวธรรมดาเนี่ยจะไม่มี driver แบบนี้นะครับ driver จะ built-in อยู่ข้างในแต่ถ้าเป็น จี ที เอฟ Max นะครับ จะมี driver แยกออกมาอ่าต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตัว driver เนี่ยไป built-in อยู่ในนี้อีกไม่ไหวคือในนี้แน่นเอียดแล้วนะครับตัวนี้นะครับระบายความร้อนเนี่ยเป็น heat sink นะครับแล้วก็เป็นสายแพด้านหลังออกมานะครับคือเวลาที่เราไปติดตั้งเนี่ยให้เราขยี้สายแพให้มันฟูๆเลยนะครับผมเพื่อมันจะระบายความร้อนได้ดีๆเนาะมีการส่งถ่ายแผ่นเพจมานะครับเป็นเพจทองเหลืองนะมาเข้าที่ตัวนี้นะครับเพื่อหนีบระบายความร้อนออกมาที่สายแพนะครับอ่าระบายความร้อนแบบนี้นะเพราะว่าตัวนี้เป็นสี่สิบวัตต์นะครับ มันจะร้อนกว่าตัวที่เรารีวิวคราวที่แล้วเนี่ยสามสิบห้าวัตต์นะครับแต่ตัวนี้สี่สิบวัตต์เลนส์ใหญ่นะครับผมเลนส์เป็น สามจุดสอง นิ้วเป็น Blue เอช ดี นะครับตัวเลนส์เนี่ยดีมากๆนะครับตัวนี้ใส่กับรถรุ่นอะไรได้บ้าง อ่า วีเอ่อ Vigo อ่า Vios หรือรุ่นไหนก็ได้นะครับผม Ford Ranger ที่ตัดหมอกเป็นทรงกลมนะครับเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับหรือว่าสามนิ้วหรือว่า สามจุดห้า นิ้วก็แล้วแต่นะครับมันจะสามารถใส่ได้นะครับตัวนี้เวลาที่เราไปใส่กับ สองจุดห้า เนี่ยมันก็จะขบหน่อยๆนะครับประมาณนี้ถ้าใส่กับอ่า สามจุดสอง นะครับสามนิ้วน่ะมันมันก็จะพอดีขอบอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราไปใส่กับตัวที่เป็น สามจุดห้า นะครับเราจะมีฝาครอบแบบนี้นะครับมันก็จะพอดีอีกเช่นกันนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะมีขาตรงรุ่นให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Ford อ่าหรือรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีขาตรงรุ่นให้เลยแต่ต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่าตัดหมอกเนี่ยต้องเป็นตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะแบบทรงกลมนะถ้าเป็นตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี รุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องมีการแปลงใส่นะครับถ้าเป็นทรงกลมแบบนี้นะหรือว่าถ้าเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่ถามว่าถ้าเป็นถ้าแปลงปุ๊บเนี่ยคือมันใส่ได้หมดแหละนะครับแต่เอาเป็นว่ามันตรงรุ่นกับรถที่เป็นตัดหมอกฮาโลเจนทรงกลม สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า นิ้วนะครับใส่ได้หมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยแสงดีมากๆนะครับผมแสงเนี่ย ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับก็คือแสงเหมือนกับตัว จี ที เอฟ ธรรมดาเลยนะครับส่วนหน้าตารูปร่างหน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับผมที่เราเห็นกันอยู่ นะครับข้อดีของตัวนี้นะครับก็คือไม่ต้องใช้พัดลมในการระบายความร้อนนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้พัดลมในการระบายความร้อนเนี่ยมันจะมีข้อเสียนะครับเพราะว่าตัดหมอกเนี่ยมันอยู่ต่ำมันมีโอกาสที่ดินนะครับจะเข้าไปยัดในพัดลมทำให้พัดลมเนี่ยเสียหายได้นะครับผมเพราะฉะนั้นการที่ใช้สายแพรใช้ heat stick แบบนี้ถือว่าเป็นข้อดีอ่าตัวนี้ก็เป็นเรื่องรูปร่างหน้าตานะครับแต่ทีเนี้ย แสงล่ะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูแสงที่ระยะใกล้นะครับระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรในการ test แสงกันก่อนนะครับเทียบกับ ตัดหมอกที่เป็นไม่ใช่ตัดหมอกไฟหน้านะครับที่เป็นไบ แอล อี ดี ติดรถมาจากโรงงานของ Fortuner Revo สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับผมถึงโฉมปัจจุบันเนี่ยคือเป็นโปรเจคเตอร์ตัวนี้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Revo หรือ Fortuner นะไฟหน้าเลยนะเอามาเทียบกับไฟตัดหมอกนะครับ จี ที เอฟ Max เดี๋ยวเรามาดูแสงระยะใกล้กันก่อนเลยครับผม อ่าโอเคครับผมเราก็เซตให้ดูกันประมาณนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ได้รีวิวกันแค่แสงระยะ เจ็ดจุดห้า เมตร อย่างนี้แน่นอนนะครับเรารีวิวแสงลงถนนให้ดูด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราจะให้เทียบเปรียบเทียบแสงในระยะใกล้กันก่อนนะครับ เจ็ดจุดห้า เมตรกันก่อนนะครับว่าคัทอง Cutoff เป็นยังไงนะครับการแยงตาเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปดูแสงบนถนนอ่าอย่างที่พ่อค้าบอกเลยนะครับตัวที่พ่อค้าเอามาเทียบเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ไฟหน้านะครับติดรถมาจากโรงงานของ Toyota Hilux Revo หรือ Toyota Fortuner นะครับปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ไฟหน้ามาแบบนี้เลยเราจะเคยเห็นกันอยู่ว่าไฟหน้า Fortuner หรือว่า Revo เนี่ยเขา สว่างขนาดไหนนะครับลองเทียบกับตัดหมอกตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะสว่างขนาดไหนเจ้า HEXAR จี ที เอฟ ตัวนี้นะครับอ่ะลองมาดูไฟหน้าของ Revo หรือ Fortuner กันก่อนนะครับนี่แสงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นระบบ bi-beam นะครับคือมีไฟสูงต่ำนะ อ่าสูงต่ำสูงต่ำนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะไฟหน้านะครับของ Fortuner ของ Revo อ่ะทีนี้ลองดูเจ้า HEXAR จี ที เอฟ อ่าตัวนี้คือแสงเหลืองนะครับสังเกตแสงลงถนนนะครับคือเห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับแสงไปถึงป้ายแบบชัดเจนนะครับแสงเหลืองนะ แสง warm white นะครับและแสงขาวนะครับเนี่ยมีค่า K ให้ ให้เรานะครับสามสีนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับมีทุกสีอ่าแสงขาวนะไฟสูงไฟต่ำอ่าแสงเหลืองไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟสูงก็แล้วแต่แสงเลยนะครับสีไหนก็คือสีนั้นเห็นไหมครับ warm white ก็เป็น warm white เหลืองก็เป็นเหลืองนะครับผมขาวก็เป็นขาวนะ เห็นไหม นะครับเพราะว่าจะไม่ได้ใช้ชิปแยกนะครับจะไม่เหมือนพวก Matrix แอล อี ดี นะครับผมพวกนี้คือจะเป็น Bi แอล อี ดี นะครับคือทำงานสูงต่ำด้วย solenoid cut off ด้านในนะครับผมกินไฟเนี่ยอยู่ที่สี่สิบวัตต์นะครับส่วนตัวไฟสูงเนี่ยกินไฟอยู่ที่สิบวัตต์เท่านั้นเองนะครับแสงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทีเนี้ยตัดหมอกเนี่ยหลายคนนะครับยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องไฟตัดหมอกนะครับติดรถมาจากโรงงานอะไรพวกเนี้ยพอไฟหน้าไม่สว่างนะครับหลายคนเลือกแก้ปัญหาด้วยการเปิดไฟตัดหมอกมันซะวิ่งซะตลอดทางไปเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องนะครับผม ไฟหน้าไม่สว่างเราก็แก้ปัญหาที่ไฟหน้านะครับเพราะไฟหน้าเนี่ยเรายังพอที่จะสามารถที่จะคุม Cutoff ได้นะครับแต่ว่าตัดหมอกเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้มันมี Cutoff นะครับเขาออกแบบมาให้มันฟุ้งกระจายของมันเต็มที่เลยนะครับทีนี้อันนั้นหมายถึงตัดหมอกโรงงานนะ พอตัดหมอกรถรุ่นเก่าๆเนี่ยเราเปิดเนี่ยสังเกตว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนตบไฟใส่เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้สว่างอยู่แล้วนะครับเปิดมาก็แทบจะไม่ช่วยอะไรนะครับทีนี้ พอตัดหมอกรถรุ่นใหม่ๆที่เป็น แอล อี ดี มาเนี่ย มันก็ฟุ้งนะครับการที่เราเปิดวิ่งตลอดทางเนี่ยมันรบกวนสายตาของเพื่อนร่วมทางมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเปิดนะครับผมทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันมีไฟสูงต่ำด้วยเราปิดติดตั้งเนี่ยเป็นไฟตัดหมอกเราสามารถที่จะเปิดวิ่งคู่กับไฟหน้าได้ไหมถามพ่อค้านะโดยส่วนตัวนะครับผมมันเปิดได้นะครับเพราะมันมี Cutoff มันไม่แยงตายกเว้นแต่ว่าเรายกไฟสูงนะครับ มันมี Cutoff ไม่แยงตาแต่ก็ไม่แนะนำให้เปิดวิ่งตลอดทางนะครับถ้ามีใครตบไฟใส่เราอย่าหัวร้อนนะครับผมปิดให้เขาจริงอยู่ไม่แยงตาแต่คือด้วยความเคยชินของใครหลายๆคนนะครับบางทีขับรถเนี่ยเห็นเปิดตัดหมอกมาก็ตบไฟใส่ไว้ก่อนเลยนะครับมันจะแยงหรือไม่แยงไม่รู้ล่ะตบไฟใส่ไว้ก่อนเลยประมาณนั้นนะครับเพราะเขาเคยโดนมาแล้วไงครับอ่าเขาก็จะทำแบบนั้นจนมันเป็นความเคยชินนะครับอ่ะทีเนี้ยไอ้เรื่องแยงตาหรือไม่แยงตาเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยเรื่องแสงเนี่ยเราดูกันก่อนนะครับว่ามันสว่างกว่าของรีโวนะครับผมเห็นไหม มันกบแสงรีโวได้ทุกสีเลยนะครับไม่ว่าจะแสงขาวก็กบนะครับผมแสง อ่า warm white นะครับก็กบนะครับหรือว่าแสงเหลืองแสง warm white คือทุกสีเนี่ยมันกบรีโวได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าแล้วความสว่างของมันก็คือเท่ากับตัว จี ที เอฟ เลยนะครับแต่ทีเนี้ย มันเปลี่ยนสีได้แค่นั้นเองครับผมอ่ะทีนี้เราลองจะมาดูพ่อค้าจะให้ดูเรื่องอัตราการแยงตานะครับโดยการสะท้อนจากกระจกด้านหลังนี้เลยนะครับให้เห็นกันชัดเจนเลยนะครับว่ามันแยงตาแบบไหนยังไง นะครับ อ่ะ นี่นะพ่อค้าเอาป้ายออกนะครับก็จะเห็นตัวกระจกด้านหลังแบบนี้นะครับ อ่า ลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูอ่าของ Revo หรือ Fortuner ก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแยงตาไหมนะครับนี่ พ่อค้าจะยืนเป็นฉากไว้ให้แบบนี้นะครับผมจะเห็นอยู่ว่าเนี่ยตอนนี้เปิดไฟหน้าแล้วอ่ะพ่อค้าเอากล้องให้อยู่ในระยะต่ำๆเลยนะเหนือจากโปรเจคเตอร์นิดเดียว เห็นไหมครับถ้าไฟสูงเนี่ยเราจะเห็นแสงฟุ้งทันที นะครับไฟต่ำไม่แยงตานะไฟสูงนะครับถึงจะแยงตาอ่ะทีนี้ตัดหมอกบ้าง อ่ะพ่อค้าต้องมายืนเป็นฉากนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลยว่าเราเปิดแล้วนะครับผม สูงเห็นไหมครับ อ่าไฟสูงคือแยงตา ปิดนะครับเพื่อเปลี่ยนสีนะ เห็นไหมครับ ใช้ไฟสูงต่ำได้ทุกสีนะครับผม เห็นไหมครับ คัทออฟมันคมอยู่แล้วนะครับมันไม่แยงตาแน่ๆนะครับแต่อย่างที่พ่อค้าบอกเลยนะครับถ้าใครตบไฟใส่เราก็อย่าหัวร้อนนะครับเพราะโดยตามกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ให้อนุญาตให้เรามาเปิดไฟตัดหมอกวิ่งตลอดทางนะครับผมเขาตบไฟใส่เราก็ปิดนะครับผมแล้วก็พอมันไม่มีรถสวนมาเราก็เปิดวิ่งได้นะครับผมเปิดวิ่งไปถ้าไม่มีใครตบไฟใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าโดยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่แยงตาอยู่แล้วอย่างที่พ่อค้าทดสอบให้ดูนะครับแต่ว่า จริงๆก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับตัดหมอกก็คือตัดหมอกนะครับผมไฟหน้าคือไฟหน้า โอเคอันนี้คือแสงระยะใกล้ เจ็ดจุดห้า เมตรและอัตราการแยงตาเดี๋ยวเราลองไปดูแสงจริงๆเวลามันลงถนนกันเลยครับผมอ่าโอเคครับผมเราก็มาอยู่กันที่เก่าเวลาเดิมนะครับผมตรงที่เดิมของพ่อค้าเลยนะครับที่บ้านเก่าตอนที่กำลังถมที่ทำใหม่อยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่พ่อค้าบอกเลยลูกค้าทุกคนนะครับผมหลายคนไม่ใช่ทุกคนนะครับเรียกร้องว่าเวลาพ่อค้ารีวิวอยากจะให้ test แสงลงถนนนะครับซึ่ง test ที่เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าระยะ test มันเป็นระยะสามเสาไฟฟ้าและสุดเสาไฟเนี่ย คือมีกำแพงพอดีนะครับผมอ่ะระยะ test ของเรานะครับเสาไฟฟ้านะครับต้นที่หนึ่งคือต้นที่พ่อค้ายืนถ่ายนะนับนะครับคือต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองนะครับเราจะเห็นไฟติดหรี่ๆอยู่นะครับผมก็คือบางวันมันก็สว่างบางวันก็ไม่ติดบางวันก็หรี่แค่นี้นะครับและต้นที่สามที่เราเห็นตรงนี้มุมกำแพงนะครับต้นที่สี่ตัวนี้ไม่นับนะครับตัวนี้เป็นเสาไฟฟ้าของฝั่งซ้ายนะครับเป็นเสา ส่วนบุคคลนะครับทางบ้านทำเองไม่ใช่ของการไฟฟ้านะครับผมเพราะนั้นระยะมันไม่ได้นะครับแต่ระยะตรงนี้คือระยะช่วงเสาไฟฟ้ามาตรฐานเลยไกลมากๆนะครับผมและสุดเนี่ยเป็นกำแพงอ่ะตัวที่เรามาเทียบกันนะครับผมก็คือ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นถึงโฉมนี้เลยถึงปัจจุบันนะครับเทียบกับ จี ที เอฟ Max นะครับผมเป็นตัดหมอกโปรเจคเตอร์นะครับผมอ่ะลองมาดูกันอ่ะเราจะให้ดูแสงของ Revo ก่อน นี่นะครับ Revo ถามว่าแสงดีไหมคือแสงก็ดีอยู่แล้วนะครับไฟหน้าถือว่าเป็นไฟหน้าติดรถมาจากโรงงานที่ให้แสงที่ค่อนข้างสว่างมากๆเลยนะครับถ้าไม่ไปเทียบกับพวก Benz บี เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับพวกนั้นเนี่ยเขาจะสว่างมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็น รถญี่ปุ่นเนี่ยคือ Revo Fortuner D-Max พวกนี้นะครับผมใช้โปรเจคเตอร์ตัวเดียวกันนะครับคือให้แสงที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับและ Cutoff ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพียงแต่ว่าที่เราเห็นมันแยงตาเนี่ย แต่ก่อนเนี้ยพ่อค้าเองก็ไม่รู้นะครับก็เคยพูดลงไปในคลิปแล้วว่าให้ Revo Fortuner พวกนี้ปรับไฟลงให้ต่ำอีกนิดนึงนะครับจะไม่แยงตาแล้วนะครับก็สรุปเนี่ยมีลูกค้านะครับเข้ามาหาพ่อค้าถึงที่ร้านเลยนะครับมา หาวิธีแก้นะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่แหนบหลังนะครับถ้าเราปรับไฟหน้าต่ำเนี่ยเดี๋ยวพอตัวเซ็นเซอร์ตัวนั้นมันจับได้มันทำงานเนี่ยมันก็จะปรับขึ้นให้เราอัตโนมัติอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยแยงตานะปัญหาของ Revo หรือ Fortuner นะครับอันนี้พ่อค้าไม่รู้นะเพราะพ่อค้าไม่ได้ใช้รถรุ่นนี้นะครับแต่เคยคิดว่ามันปรับได้นะครับแต่คือ ปรับไว้แล้วมันก็ปรับขึ้นอยู่ดีนะครับผมถึงเราจะปรับ manual ด้วยมือไว้หรือยังไงก็แล้วแต่ยกเว้นแต่ว่า เราจะถอดเซ็นเซอร์ตัวนั้นออกนะครับหรือว่าถอดระบบปรับไฟฟ้าออกเลยนะครับใช้การปรับมืออย่างเดียวถึงจะได้นะครับผมอ่ะลองดูนะครับไฟต่ำนะครับ ไฟสูงนะครับของ Revo อ่ะได้ประมาณนี้นะครับมันไม่ใช่ตัวที่เรารีวิวไม่ต้องดูเยอะทีนี้ต้องมาดูเจ้าตัว อ่า HEXAR จี ที เอฟ Max นะครับผมอ่า ตัวนี้นะครับคือแสง สี่พันสามร้อย เค อ่ะ ปิด เปิดใหม่เป็นแสง หกพัน เค อ่าเป็นแสง อ่าเมื่อกี้นะครับเป็นแสง สี่พันสามร้อย เค ตัวนี้เป็นแสง ห้าพันสามร้อย เค นะครับผม และ เป็นแสง สามพันสองร้อย เค นี่ครับผมก็คือตัว จี ที เอฟ Max นะครับจะมีข้อดีคือปิดและเปิดเพื่อเปลี่ยนแสงได้ นะครับเปลี่ยนสีของแสงได้นะครับนี่ นะครับ ถ้าเราปิดแล้วเปิดเร็วๆเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนนะครับต้องเว้นระยะนิดนึงนี่ นะครับผมอ่ะตัวนี้จะมีสามสีนะครับเมื่อกี้จบด้วยเหลืองเนาะเปิดมาเป็น warm white นะครับผม หรืออ่าเปิดมาเป็นขาวนะครับอ่าแต่ถ้าเราปิด ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเปิดมานะครับมันจะสตาร์ทที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรระบบ auto reset นะครับคือจะปรับแสงเข้ามาให้เป็นสีเดียวกันกรณีที่ว่าสองข้างมันรวนใส่กันนะครับผม อ่ะนี่ขาว เหลือง warm white นะครับนี่ แสงแบบนี้เลยนะครับตัวนี้คือจริงๆเนี่ยแสงเนี่ยเรื่องความสว่างเนี่ยมันเท่ากับตัว HEXAR จี ที เอฟ เลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็น จี ที เอฟ Max เนี่ยคือสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้สามสีด้วยตัว Projector ตัวเดียวนะครับ ขาว เหลืองและ warm white นะครับผมและทุกสีนะครับสามารถใช้ไฟสูงได้เลย เห็นไหมครับ อ่าถ้าเราใช้แสงขาวก็ไฟสูงขาว นะครับแล้วดู Cutoff ครับผมเข้มๆคมๆเลยนะครับ ใช้แสงเหลืองนะครับก็ไฟสูงเหลืองนะครับผมสามารถใช้ไฟสูงได้ทุกสีเพราะใช้ solenoid นะครับในการเปิดม่านไฟสูงต่ำนะครับไม่ได้ใช้ชิปแยกกัน นะครับอ่ะตัวนี้เป็น จี ที เอฟ Max อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะแสงเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่เพราะว่าพ่อค้าใช้ power bank นะครับตัวนี้ตัวเล็กๆแค่นี้เองนะครับมาใช้ในการถ่ายคลิปและซึ่งวันนี้พ่อค้าเตรียมของมาถ่ายทั้งหมดเนี่ยสามรุ่นนะครับผมอ่ารุ่นแรกเนี่ยถ่ายไปแล้วตอนนั้นเต็มๆเลยพ่อค้าอาจจะไม่ได้พูดอะไรแต่คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สองและอ่าแบตมันอาจจะเริ่มอ่อนนะครับแสงอาจจะไม่เต็มที่นะครับของเดิมเนี่ยถ้าแบตเต็มๆเนี่ยอาจจะสว่างกว่านี้นะครับผม warm white ขาว เหลือง สูงต่ำสูงต่ำนะครับใช้งานสูงต่ำได้ทุกสี นี่ อ่าโอเคครับผมที่เหลือเดี๋ยวเราไปต่อกันในสตูครับโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เห็นแสงลงถนนกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว จี ที เอฟ Max นะครับผมสว่างทุกสีจริงๆนะครับกิน Fortuner แบบขาดมากๆนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ว่าเลนส์ก็ใหญ่กว่านะครับและชนิดของเลนส์เนี่ยก็เคลียร์กว่านะเป็น Blue เอช ดี นะครับส่วนเจ้า Revo หรือ Fortuner ตัวนี้เลนส์มันเป็นพลาสติกนะครับผมมันจะไม่ได้เคลียร์แสงได้ดีขนาดนั้นนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมคุณใช้พลาสติกทำนะครับคือเลนส์เป็นกระจกเนี่ย มันเคลียร์แสงได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ชิปตัวเดียวกันนะครับวัตต์เท่ากันเลยชิปตัวเดียวกันเลยนะครับแต่เราเปลี่ยนเลนส์ข้างหน้าเป็นกระจกเนี่ยกับเลนส์ข้างหน้าเป็นพลาสติกเนี่ยกระจกมันก็เคลียร์แสงได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับบวกกับตัวเนี้ยสี่สิบวัตต์นะครับผมส่วนตัวเนี้ย อ่ายี่สิบห้าวัตต์ นะครับเพราะฉะนั้นมันมากกว่าสิบห้าวัตต์ครับผมมันก็เลยทำให้ ตัวแสงเนี่ยออกมากินค่อนข้างเยอะนะครับอืม ชัดเจนเลยนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับตัวตัดหมอกก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรื่องราคานะครับเจ้าตัวนี้อันนี้พ่อค้าบอกก่อนนะเพราะพ่อค้าเคยโดนดราม่าในคลิปที่รีวิว Osram ซี บี ไอ Laser นะครับผม Osram ซี บี ไอ Laser เนี่ยพ่อค้าแจ้งราคาไป สามหมื่น นะครับแจ้งราคาไปที่ สามหมื่น บาทสำหรับ Osram ซี บี ไอ Laser อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าตัวนั้นนะคือราคากลางราคาตลาดปกติเลยนะครับมีมาคอมเมนต์ว่าอุ้ยราคาเอาตายเลย ไปถามร้านนั้นร้านนี้เขา สองหมื่นสี่พัน เอง ซึ่งจริงๆแล้วราคามันก็ สองหมื่นสี่พัน นั่นแหละครับผมในโปรโมชั่นนะตอนนั้นทีเนี้ยราคาในช่วงไม่มีโปรโมชั่นหรือราคาช่วงมีโปรโมชั่นถ้าสมมติว่าพ่อพ่อค้าแจ้งไว้ราคา สองหมื่นสี่พัน เนี่ยโปรโมชั่นตอนที่พ่อค้าถ่ายคลิปเลยราคาโปรโมชั่นช่วงนั้นเลยนะครับแต่ณวันหนึ่งเนี่ยมันหมดโปรโมมันไม่มีโปรตัวไหนลูกค้าทักมาถามแล้วพ่อค้าบอกว่า สามหมื่น เนี่ยมันจะมีปัญหากันภายหลังได้นะครับว่าในคลิปทำไมคุณแจ้งราคานี้แต่ว่าพอมาติดตั้งจริงทำไมเป็นราคานี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราแจ้งไว้ที่ สามหมื่น นะครับลูกค้ามาติดตั้ง สองหมื่นสี่พัน ลูกค้า happy นะครับเพราะฉะนั้นเราจะแจ้งราคาที่เป็นราคา ราคาพื้นเลยของเขาเลยนะครับราคาดันดันดันพื้นดันเพดานเลยนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันก็ ไม่เท่ากันนะครับในแต่ละช่วงบางทีก็ถูกถูกมากนะครับถ้าโปรโมชั่นแรงๆราคาก็จะลงค่อนข้างเยอะนะครับถ้าโปรโมชั่นเบาๆบางทีก็อาจจะ drop หน่อยนะครับอย่างตัว ซี บี ไอ Laser เนี่ย คือราคาเนี่ยดันเพดานดันพื้นเลยคือช่วงถ้าไม่มีโปรอะไรเลยนั่นคือ สามหมื่น บาทนะครับแต่ถ้ามีโปรบางทีก็อาจจะเหลือที่ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นสี่พัน หรือบางทีมีถูกกว่านั้นถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็มี นะครับผมหรือถ้าถูกกว่านั้นนะครับผมก็ไปเล่นของก๊อปกันได้เลยนะครับแต่ของเราเป็นของแท้อยู่แล้วนะครับผมและราคาเนี่ยมันไม่ได้หนีจากร้านที่เป็นของแท้ด้วยกันแน่นอน โอเคครับผมประมาณนั้นนะครับส่วนตัวนี้นะครับมือสอง ไม่มีนะครับมีลูกค้าจองไว้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้มีลูกค้าจองไว้แล้วรอให้พ่อค้าถ่ายคลิปแล้วก็เอาเลยวางมัดจำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะแต่ราคานะครับผม ย้ำอีกทีนะราคาเพดานเขาเลยนะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทไม่รวมติดตั้งนะครับผม อ่าแต่ราคาโปรโมชั่น เอาไม่ต้องเอาโปรโมชั่นดีกว่าเพราะว่ากว่าลูกค้าจะเห็นคลิปบางทีทักมาเนี่ยมันก็จะแล้วแต่ช่วงโปรนะครับแต่ราคาดันเพดานดันพื้นเดียดๆเลยของเขาคือ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับสำหรับเจ้าตัว จี ที เอฟ Max โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อระหว่างจังหวัดชลบุรีและระยองนะครับผมช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ